พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ ประวัติพระอาจารย์ทองเฒ่าวัดเขาอ้อ มีความว่า เท่าที่ค้นพบจากพงศาวดารและจากคำบันทึกของพระเจ้าของตำราพระอาจารย์ทุกองค์ ในสำนักวัดเขาอ้อ มีความรู้ความสามารถในทางไสยศาสตร์ให้แก่ทุกชั้น ตั้งแต่ชั้นเจ้าเมือง และนักรบมาแต่ครั้งโบราณ เริ่มตั้งแต่สมัยศรีวิชัย ตลอดมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์ เช่นพระอาจารย์ที่ปรากฏองค์ที่หนึ่ง ชื่อพระอาจารย์ทอง ในสมัยนั้น ทางฟากตะวันตกของทะเลสาบ ตรงกับวัดพระเกิด ตำบลฝ่าระมี อำเภอปากพยูน ปัจจุบันนี้ ครั้งนั้นตามพงศาวดารเมืองพัทลุงกล่าวว่า ยังมีตายายสองคน ตาชื่อสามโม ยายชื่อยายเพชร ตายายมีบุตรหลานบุญธรรมอยู่สองคน ผู้ชายชื่อกุมาร ผู้หญิงชื่อเลือดขาว นางเลือดขาวกล่าวว่าเป็นอัจฉริยมนุษย์ คือเลือดในตัวนางมีสีขาว ผิวขาว ผิดกับมนุษย์ธรรมดาสามัญ ตาสามโมเป็นนายกองช้าง หน้าที่จับช้าง เลี้ยงช้างถวายพญากงทอง ปีละหนึ่งเชือก เมื่อบุตรธิดาทั้งสองเจริญวัยพอสมควรแล้ว ตายายจึงนำไปฝากให้พระอาจารย์ทองวัดเขาอ้อ สอนวิชาความรู้ให้ พบบันทึกตำราว่าเริ่มนำตัวไปถวายพระอาจารย์ทอง เมื่อวันพฤหัสบดีปีกุล เดือนแปด ขึ้นสิบห้าค่ำ จุลศักราชสามร้อยหนึ่ง หรือพุทธศักราชหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสอง จะศึกษาอยู่นานเท่าใดไม่ปรากฏ ทราบแต่ว่าเป็นผู้มีความรู้ทางอยู่ยงคงกระพัน กำบังกายหายตัว และอื่นๆเป็นอย่างดี ต่อมาตายายให้บุตรบุญธรรมทั้งสอง แต่งงานเป็นสามีภรรยากัน พระยากงทองโปรดให้ไปเป็นเจ้าเมือง ชื่อเมืองพระกุมารและนางเลือดขาว ตั้งเมืองอยู่ที่บางแก้ว ฝั่งทะเลสาบตะวันตก ชื่อเมืองตะรุง ได้สร้างวัดและเจดีย์วัดตะเขียน การที่ให้ชื่อเมืองว่าเมืองตะรุง อาจจะเป็นเพราะว่า เดิมเป็นหลักล่ามช้าง ต่อมาจึงกลายเป็นเมืองพัทลุง พระกุมารและนางเลือดขาว เป็นผู้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา สร้างวัดวาอาราม พระพุทธรูป พระเจดีย์ ในเขตเมืองพัทลุง เมืองนครศรีธรรมราช และเมืองตรัง หลายแห่งด้วยกัน เช่น วัดบางแก้ว วัดสะทังใหญ่ เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม สร้างวัดพระพุทธศรีหิงค์จังหวัดตรังหนึ่งวัด สร้างพระพุทธรูปปางไสยญาติหนึ่งองค์ พอจะจับเค้ามูลได้ว่า วัดเขาอ้อ มีมาก่อนเมืองพัทลุง เพราะกุมารมาศึกษาวิชาความรู้ก่อนเป็นเจ้าเมือง และยังมีตอนหนึ่ง ซึ่งมีความเกี่ยวเนื่องถึงประวัติของหลวงปู่ทวดแห่งวัดช้างให้ จังหวัดปัตตานี แต่ครั้งยังอยู่วัดพระโคะ อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลาว่า เมื่อจุลศักราช เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด หรือพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด พระสามีรามวัดพระโคะ หรือที่เราทราบกันเดี๋ยวนี้ว่า หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ซึ่งประชาชนในสมัยนั้น ยกย่องถวายนามว่า สมเด็จเจ้าพระโคะ ท่านได้เรียนพระปริยัติธรรม ณ กรุงศรีอยุธยา เป็นผู้แตกฉานในอรรถธรรม ครั้งนั้นยังมีพราหมณ์นักปราชญ์มาจากประเทศสิงหล มาตั้งปริศนาปัญหาธรรมที่แสนยาก พระเจ้ากรุงศรีอยุธยา โปรดให้พระสามีรามเถระ แก้ปัญหาธรรมนั้นๆ จนชนะพราหมณ์ชาวสิงหล จึงพระราชทานยศ เป็นพระราชมุนี เมื่อกลับมาเมืองพัทลุง ได้ก่อพระเจดีย์ บรรจุพระรัตนมหาธาตุ ไว้บนเขาพระโคะ สูงหนึ่งเส้นห้าวา มีระเบียงรอบล้อมพระเจดีย์ ตามนาเล่าสืบต่อกันมาว่า ครั้นฉลองพระเจดีย์นั้น ท่านอาจารย์เฒ่าวัดเขาอ้อพัทลุงองค์หนึ่ง ชื่อสมเด็จเจ้าจอมทอง ซึ่งคงจะเป็นชื่อที่ยกย่องเช่นเดียวกับสมเด็จเจ้าพระโคะ นำพุทธบริษัทไปในงานฉลองพระเจดีย์ทางเรือใบ แสดงอภินิหารวิ่งเรือใบขึ้นไปถึงเขาพระโคะ ซึ่งไกลจากทะเลมาก ทำให้ประชาชนที่เห็นอภินิหารเคารพนับถือ และปัจจุบันสถานที่ตรงนั้น เรียกว่าที่จอดเรือท่านอาจารย์วัดเขาอ้อ ต่อมาท่านสมเด็จเจ้าพระโคะ ให้คนกวนข้าวเหนียวด้วยน้ำตาลโตนด ภาษาใต้เรียกกันว่า เหนียวกวน ทำเป็นก้อนยาวประมาณสองศอก โตเท่าขา ให้พระนำไปถวายสมเด็จเจ้าจอมทองวัดเขาอ้อ ครั้งถึงเวลาฉัน ท่านสมเด็จเจ้าจอมทอง สั่งให้แบ่งถวายพระทุกองค์ ศิษย์วัดตลอดถึงพระก็ไม่มีใครที่จะแบ่งได้ เอามีดมาฟันเท่าใดก็ไม่เข้า ทราบถึงสมเด็จเจ้าจอมทอง ท่านจึงสั่งให้เอามา แล้วท่านจึงเอามือลูบ แล้วส่งให้ศิษย์ตัดแบ่งถวายพระอย่างข้าวเหนียวธรรมดา อยู่มาวันหนึ่ง สมเด็จเจ้าจอมทอง ให้พระนำแตงโมใบใหญ่สองลูก ไปถวายสมเด็จเจ้าพระโคะ พอถึงเวลาฉันก็ไม่มีใครพาออก สมเด็จเจ้าพระโคะทราบเข้าก็หัวเราะชอบใจ พูดขึ้นว่า สหายเราคงแสดงอิทธิฤทธิ์แก้มือเรา ท่านรับแตงโมแล้ว ผ่าด้วยมือของท่านเองออกเป็นชิ้นๆถวายพระ การแสดงอภินิหารของพระอาจารย์ครั้งโบราณ เป็นกีฬาประเภทหนึ่ง ซึ่งมีมากอาจารย์ด้วยกัน ต่อจากนั้น พระอาจารย์วัดเขาอ้อทุกๆองค์ ได้แสดงฤทธิ์เป็นอัศจรรย์ตลอดมา จึงเป็นที่เคารพนับถือของบุคคลทุกชั้น เจ้าเมืองพัทลุงทุกคนต้องไปเรียนวิชาความรู้ที่วัดเขาอ้อ ประวัติเจ้าวาดวัดเขาอ้อ กล่าวสำหรับเจ้าวาดวัดเขาอ้อ เท่าที่สืบค้นพบจนถึงปัจจุบันมีถึง สิบเอ็ด รูปด้วยกัน ดังนี้ หนึ่ง พระอาจารย์ทอง สอง พระอาจารย์สมเด็จเจ้าจอมทอง สาม พระอาจารย์พรหมทอง สี่ พระอาจารย์ชัยทอง ห้า พระอาจารย์ทองจันทร์ หก พระอาจารย์ทองในถ้ำ เจ็ด พระอาจารย์ทองนอกถ้ำ แปด พระอาจารย์สมภารทอง เก้า พระครูสังฆวิจารณ์ ฉัตรทันบรรพต สิบ พระอาจารย์ป่าน สิบเอ็ด พระครูอดุลธรรมกิจ พระอาจารย์วัดเขาอ้อนั้น ล้วนต่างมีวิชาความรู้ความสามารถมิได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน ทั้งนี้เพราะต่างศึกษาวิชากันมาไม่ขาดระยะ ตำราและวิชาความรู้ที่เป็นหลักคือ การศึกษาเวทมนต์คาถาเป็นหลัก เรียนตั้งธาตุทั้งสี่ การตั้งธาตุ หนุนธาตุ แปลงธาตุ และตรวจธาตุ วิชาคงกระพันชาตรี แคล้วคลาด มหาอุด สอนให้รู้กำเนิดที่มาของเลขยันต์ อักขระต่างๆ นอกจากการสอนวิชาความรู้ทางไสยเวทแล้ว ยังสอนวิชาความรู้เกี่ยวกับการรักษาโรคด้วยสมุนไพร มีเรื่องเล่าขานถึงปาฏิหาริย์ความศักดิ์สิทธิ์ ในวิชาของอดีตเจ้าวาดวัดเขาอ้อมากมาย อย่างอดีตเจ้าวาดวัดเขาอ้อ สมเด็จเจ้าจอมทอง ซึ่งนับว่ามีบุญวาสนาสูงส่งยิ่งนัก นอกจากจะมีศิษยานุศิษย์มากมายแล้ว สัตว์ป่านานาชนิด ยังเข้ามาพึ่งพาอาศัยอยู่ในวัดเป็นจำนวนมาก และไม่มีผู้ใดเข้ามาทำร้ายทำอันตรายต่อสัตว์เหล่านั้น ด้วยต่างทราบกันว่า ท่านให้การปกปักรักษาสัตว์เหล่านั้น ที่สำคัญคนละแวกวัดเขาอ้อ ล้วนทราบกันดีว่าท่านมีวาจาสิทธิ์ ทว่าครั้งหนึ่ง คนต่างถิ่น ตามล่ากวางเผือกตัวหนึ่งของสมเด็จเจ้าจอมทอง ซึ่งอาศัยอยู่ในวัดเขาอ้อ เป็นกวางที่เชื่องมาก โดยปกติแล้ว กวางตัวนี้จะหายเข้าไปในป่าเขตวัด เพื่อหากินไกลๆ ครั้งละ สองถึงสาม วัน แล้วจะกลับมานอนหมอบอยู่หน้ากุฏิท่าน ปฏิบัติอยู่เช่นนี้เป็นประจำ วันหนึ่งกวางเผือกตัวนี้ ได้วิ่งเข้ามาหมอบอยู่หน้ากุฏิของท่าน ด้วยอาการแสดงความหวาดกลัว เหมือนหนีสัตว์ร้ายมา เผอิญสมเด็จเจ้าจอมทองนั่งอยู่หน้ากุฏิ และได้มองไปที่กวางด้วยอำนาจญาณสมาบัติอันสูงส่งของสมเด็จเจ้าจอมทอง จึงทราบได้ทันทีว่ากวางเผือกหนีอะไรมา ท่านจึงได้กล่าวกับพระภิกษุที่นั่งอยู่ตรงนั้นว่า เจ้ากวางเผือกเกือบจะเป็นอาหารของเขาเสียแล้ว ยังไม่ทันที่จะกล่าวสิ่งใดต่อ พลันก็มีคนถือหอกวิ่งเข้ามาหน้ากุฏิ ทำท่าง้างหอกในมือ เตรียมจะทิ่มกวางเผือก ซึ่งหมอบอยู่ใกล้ๆท่าน สมเด็จเจ้าจอมทองจึงตวาดออกไปดังกังวานว่า หยุดเดี๋ยวนี้เจ้ามนุษย์ไม่มีศีลธรรม จะฆ่าสัตว์แม้ในเขตวัดไม่เว้น เคยเบียดเบียนแต่สัตว์ ต่อไปนี้สัตว์จะเบียดเบียนเจ้าบ้างล่ะ ชายผู้ถือหอกถึงกับหยุดชะงักนิ่ง เมื่อสิ้นคำพูดของสมเด็จเจ้าจอมทอง ชายผู้นั้นก็ร้องลั่นสลัดหอกในมือทิ้ง แล้วร้องขึ้นมาว่า งู งู ฉันกลัวแล้วงู เพราะเห็นหอกที่ตัวเองถือเป็นงู จากนั้นจึงวิ่งหนีออกไปจากวัด พร้อมส่งเสียงร้องลั่นด้วยความกลัวงู แต่ไม่ว่าจะวิ่งไปทางไหน ก็เห็นงูไล่ตามเขาอยู่ตลอด ผู้ที่เล่าเรื่องนี้กล่าวว่า ชายผู้นี้ต้องวิ่งไปเรื่อยๆ หยุดนิ่งเมื่อใด จะเห็นงูไล่ล่าตัวเองอยู่ตลอด ยังมีอีกาเผือกอีกสองตัว ที่อาศัยเกาะอยู่ต้นไม้หน้ากุฏิสมเด็จเจ้าจอมทองเป็นประจำ อาศัยกินข้าวก้นบาตรที่ท่านโปรยให้ทุกวัน สมเด็จเจ้าจอมทองเคยเอ่ยถึงอีกาทั้งสองตัวนี้ว่า เป็นสัตว์ที่ประเสริฐ ไม่กินเนื้อสัตว์ หรือสิ่งมีชีวิต มีพระลูกวัดเคยโยนเศษเนื้อจากอาหารที่ญาติโยมใส่บาตรให้อีกาทั้งสอง แต่ก็ไม่กิน กลับเลือกกินแต่เฉพาะเมล็ดข้าวสุกเท่านั้น อยู่มาวันหนึ่ง กาเผือกทั้งสอง บินลงมาเกาะใกล้ๆกับสมเด็จเจ้าจอมทอง แล้วส่งเสียงร้องลั่นกุฏิอยู่เป็นเวลานาน สมเด็จเจ้าจอมทองก็นั่งนิ่งสงบ ฟังเสียงอีกาทั้งสองอย่างตั้งใจ ครู่หนึ่งจึงเอ่ยกับพระภิกษุลูกวัดว่า กาเผือกเขามาล่ำลา ถึงเวลาที่เขาจะต้องบินกลับไปในป่าแล้ว จะไม่กลับมาอีก เจ้ากาตัวเมียจะไปวางไข่ อีกไม่นานเขาคงจะตาย คงไม่ได้กลับมาเขาอ้ออีก เขาจะมาเขาอ้ออีกครั้งก็คงชาติต่อไป เขาจะต้องมาแน่ เมื่อกาเผือกทั้งสองได้รับศีลรับพรจากสมเด็จเจ้าจอมทองแล้ว ได้บินทักษิณารัตนะรอบกุฏิแล้ว บินมุ่งเข้าไปในป่า จากนั้นไม่มีใครพบเห็นกาเผือกทั้งสองอีกเลย กล่าวสำหรับอดีตเจ้าวาดวัดเขาอ้อที่สืบค้นประวัติได้บ้าง นับตั้งแต่สมัยพระครูสังฆพิจารณ์ฉัตรทันบรรพตหรือพระอาจารย์ทองเฒ่า แต่จะเป็นเจ้าวาดเมื่อใดไม่ปรากฏหลักฐาน ชาวบ้านนิยมเรียกท่านว่า พ่อท่านเขาอ้อ และเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เข้มขลังทางวิทยาคมไสยศาสตร์ และแพทย์แผนโบราณ จนเป็นที่เคารพนับถือยำเกรงของคนทั่วไป กล่าวว่า ตรงศีรษะของพระอาจารย์ทองเฒ่า มีเส้นผมสีขาว ซึ่งไม่สามารถโกนหรือตัดได้ น่าเสียดายว่าอัตโนประวัติของพระอาจารย์ทองเฒ่า สืบค้นได้จากคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ ที่ยังจะพอจดจำกันได้บ้างว่า พื้นเพของท่านเป็นชาวบ้านสำนักก่อ ตำบลปันแต อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง บิดานั้นไม่ทราบชื่อ ส่วนมารดาชื่อนางลอด ตัวของพระอาจารย์ทองเฒ่าเป็นพี่คนโต และมีพี่น้องสองคน เป็นชายและหญิง ครอบครัวมีอาชีพทำนา ในการอุปสมบทจะเป็นเมื่อใดใครเป็นพระอุปัชฌาย์ตลอดจนพระกรรมวาจาจารย์ และพระอนุสาวนาจารย์ หาทราบไม่ แต่มีเรื่องเล่ากันว่า ก่อนที่ท่านจะบวชได้ล้มป่วยมีอาการหนักมาก จึงได้ตั้งจิตอธิษฐานบนบานศาลกล่าวว่า หากหายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วย จะบวชถวายแก้บน หลังจากนั้นไม่นาน อาการป่วยไข้ก็ทุเลาบ้าง และหายไปในที่สุดอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่งต่อมาได้อุปสมบทตามที่ตั้งจิตอธิษฐานไว้ และได้ศึกษาวิชากับพระอาจารย์เอียดเหาะได้ วัดดอนศาลา ซึ่งเป็นศิษย์สายสำนักวัดเขาอ้อ เป็นที่กล่าวขานถึงวิชาพุทธาคมของพระอาจารย์เอียดเหาะได้ว่า เหตุที่ท่านมีสมญานามเช่นนี้ สืบเนื่องจากทุกวันพระแปดค่ำและสิบห้าค่ำ พระอาจารย์เอียดเหาะได้ จะเหาะไปบำเพ็ญภาวนาในถ้ำที่วัดเขาอ้อเป็นประจำ ชาวบ้านหลายคนได้พบเห็นประจักษ์ต่อสายตา จึงขนานนามท่านว่า พระอาจารย์เอียดเหาะได้ กล่าวสำหรับพระอาจารย์ทองเฒ่า ได้ชื่อว่ามีตบะบารมีสูงส่งทีเดียว ถึงกับเคยตวาดคนทีเดียวจนเป็นบ้า เป็นผู้ที่เข้มงวดกวดขันกับบรรดาลูกศิษย์อย่างยิ่ง หากพบว่าสิ่งใดไม่ถูกต้อง จะตำหนิตักเตือน ทั้งนี้ก็ด้วยความปรารถนาดีที่อยากให้ศิษย์ของท่านได้ดีในวิชาความรู้ ในส่วนของมารดาของพระอาจารย์ทองเฒ่า ในช่วงบั้นปลายชีวิตได้บวชชีที่วัดเขาอ้อ โดยพระอาจารย์ทองเฒ่าได้ปลูกกุฏิให้พำนักอยู่ใกล้ๆกับกุฏิของท่าน เพื่อจะสะดวกในการปฏิบัติตามหน้าที่ของบุตรผู้กตัญญูตราบจนสิ้นอายุขัย สมณศักดิ์ที่พระครูสังฆวิจารณ์ฉัตรทันบรรพต เจ้าคณะตำบลมะกอกเหนือ ได้รับพระราชทานในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นอกจากนั้นยังได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์ด้วย พระอาจารย์ทองเฒ่าได้มรณภาพเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ขนาดอายุได้ เจ็ดสิบแปด ปี สิ่งหนึ่งที่เหลือไว้สำหรับให้ระลึกถึง คือ วัตถุมงคลที่พระอาจารย์ทองเฒ่าได้สร้างขึ้น นอกจากพิธีกรรมของสำนักวัดเขาอ้อ คือพิธีอาบว่านแช่ยา พิธีหุงข้าวเหนียว พิธีป้อนน้ำมันงา ซึ่งในสมัยท่านเป็นพิธีกรรมที่เข้มขลังเป็นอย่างยิ่ง
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่